ขนมจีนน้ำยาป่า กระเทียมเจียวเด้อพี่น้องจ๋า แซ่บๆ นัวๆ จ้ะ มีแคบหมูแกล้ม แล้วก็มีผักสดๆ เต็มถาด มาเด้อค่ะ แซ่บๆ สวัสดีจ้า กินแซ่บๆ ต่างแดนกับป้า kwang สาวโคราชในสวีเดนอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ทุกคนจ๋า วันนี้มีขนมจีนน้ำยาป่าจ้า แล้วก็โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีแคบหมูกรอบๆ แต่ว่าที่เด็ดๆ สเปเชียลเลยเนาะจ้ะเนาะ ก็จะเป็นผักสดๆ จ้ะพี่น้อง ผักบ้านเองเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ก็จะมีนี่นะคะ สะระแหน่ มีผักกะหล่ำเนาะจ้ะเนาะ มีแตงกวาน้อย แล้วก็มีผักชีลาว ผักชีเลือดจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้โห วันนี้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าแบบว่าชุ่มชื่นจ้ะพี่น้อง ป้า kwang ไปเดินสวนเนาะจ้ะเนาะ ไปเห็นอันนี้จ้ะพี่น้องจ๋า นี่เด้อเนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าดอก snödropp เนาะจ้ะเนาะ ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า snödropp เนาะค่ะ Snö แปลว่าหิมะ dropp แปลว่าหยดเนาะจ้ะ เขาเรียกว่าดอกหยดหิมะจ้ะพี่น้อง ดอกหยดหิมะเนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะเป็นหยดๆ แบบเนี้ยค่ะ มันกำลังเริ่มออกจ้ะพี่น้องจ๋า มันเหมือนหยดหิมะไหมคะ มันจะเป็นต้นน้อยๆ เตี้ยๆ นะคะ แล้วก็จะมีดอกออกมา นี่หมายถึงว่าสัญลักษณ์ของหน้าฤดูใบไม้ผลินะจ๊ะพี่น้องจ๋า หน้าร้อนกำลังจะเข้ามาแล้วค่ะ หน้าซัมเมอร์ หน้าที่แบบมีต้นไม้ มีดอกไม้เยอะๆ สวีเดนนะคะ ความสวยงามจะเป็นหน้าร้อนนะจ๊ะ แล้วป้า kwang กำลังจะได้ปลูกต้นไม้แล้วพี่น้อง ดีใจหลายค่ะ ถ้าดอกไม้นี่มาแล้วเนี่ยก็ถือว่าหิมะหมดจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นสัญญาณเตือนนะคะว่าหน้าร้อนมาแล้ว ดีใจ ดีใจจ้ะ ป้า kwang ทำสวนผักหลายจ้ะพี่น้อง รอตามอัปเดตนะคะ รอตามชมเด้อจ้ะเด้อ ป้า kwang ทำสวนผักไทยผักฝรั่งค่ะ มีความสุขจ้ะพี่น้องจ๋า มามาแซ่บๆ ด้วยกันจ้ะมา โอ้โห เส้นล้วนๆ จ้ะพี่น้อง อื้อหือ เส้นเหนียวนุ่ม แซ่บ น้ำปลาร้านัวๆ จ้ะ น้ำยาป่าน้ำปลาร้านัวๆ เนี่ยกระเทียมเจียวจ้ะพี่น้อง หอม เขามีกระเทียมเจียวขายนะคะ ที่สวีเดนน่ะ หอมดีจ้ะ แตงกวา สะระแหน่ สะระแหน่ยักษ์ <laughs> หอมค่ะ กินกับขนมจีนเนาะจ้ะเนาะ เข้ากันคึบจ้ะ แหม ขนมจีนเส้นสวยรวยจ้ะ ขนมจีนตาไผ่ ผัก ไม่มีเนื้อปลาจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่เนื้อปลากระป๋องจ้ะ แซ่บคือเก่าเนาะ แคบหมูกรอบๆ ชอบกินผักสดพี่น้อง พอถึงหน้าร้อนนี่นะ ป้า kwang นี่ปลูกผักหลายค่ะ ปลูกผักกินเอง ป้า kwang ไม่ใช่เป็นคนชอบไปสังคมเนาะค่ะเนาะ เพื่อนฝูงป้า kwang ก็ไม่ค่อยมีหรอกค่ะ เพื่อนฝูงในต่างประเทศที่สวีเดนอะ ป้า kwang ไม่ค่อยสังสรรค์ไม่ค่อยชอบสังสรรค์ที่ไหน กลับบ้านมาก็ ทำงานก็กลับบ้านมาก็อยู่ตะครอบตะครัวอยู่กับสามีไปค่ะทำนู่นทำนี่ไป งานของป้า kwang หลายค่ะ ยิ่งแต่เป็นช่วงหน้าร้อนนี่ ทำงานนอกบ้านเสร็จแล้วก็มาทำสวนจ้ะไม่มีเวลาคบใครดอกพี่น้องเอ้ย แล้วป้า kwang ก็ไม่ชอบด้วยนะคะ ไม่ชอบไปงานสังสรรค์ไม่ชอบไปหาใครด้วย <laughs> ชอบอยู่ในโลกส่วนตัวของเจ้าของทำนู่นทำนี่ไปไม่วุ่นวายจ้ะ บางทีการคบคนเยอะๆก็ไม่ใช่จะดีเนาะพี่น้องเนาะ สังคมสวีเดนที่ป้า kwang อยู่ที่ป้า kwang เคยเจอก็ การคบเพื่อนเยอะๆบางทีก็มีการนินทากัน มีการว่ากล่าวให้กันเนาะ ไม่มีความจริงใจให้กันก็เจอมาแล้วเนาะจ้ะเนาะสู่อยู่แตะครอบครัวดีกว่าค่ะทำนู่นทำนี่ไปเนาะค่ะเนาะปลูกผักปลูกหมี่ไปทำงานประจำไปไหมหรอกลับบ้านอยู่ตะลูกตะเต่าไปเกเอ้ยมีความสุขมากกว่ากันเนาะจ้ะเนาะ ป้า kwang ชอบอยู่แบบ มุมุมิมิ ไม่ชอบสังสรรค์สมาคม ไม่ชอบแบบ ความวุ่นวายจ้ะ ชอบแบบเรียบๆง่ายๆ กรอบกรอบ ป๊าดแกเอ้ย กระเทียมเจียวหอมเจียวนี่มันอร่อยคักแต่แกเอ้ยหอมจ้ะลองดูเด้อจ้ะเด้อใครกินขนมจีนเด้อเอาหอมเจียวกระเทียมเจียวโรยหน้าจ้ะเอ้ยแซ่บแท้ๆ คือว่าคู่ของป้ากวางเนาะเขาก็เป็นคนง่ายๆสบายๆแล้วก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวไม่ชอบสุงสิงไม่ชอบสังคมเยอะค่ะ แล้วเราอ่ะเป็นคนคล้ายๆกันแล้วก็เลยอยู่ด้วยกันได้แบบมีความสุขค่ะ ความคิดตรงกันแล้วก็ทัศนคติคล้ายๆกันมันจะอยู่กันได้นะเนาะผัวเมียเนาะ ต่างคนไม่ชอบเที่ยวไม่ชอบสังคมเยอะแยะไม่หรอกไม่ชอบความวุ่นวายก็อยู่กันมุๆมิๆแกเอ้ย บางทีเราก็จะมีพักร้อนไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยว ประเทศนอกๆบ้านอย่างนอร์เวย์ฟินแลนด์เยอรมันเนี่ยบางทีอ่ะมันก็เป็นโซนเดียวกันเนาะจ้ะเนาะเหมือนไทยเวียดนามกัมพูชาเนี่ยจ้ะเขาก็เป็นโซนเวียดนามเนาะมันก็ไกลๆเราก็เดินทางไปเที่ยวกันนะคะสองคนผัวเมียไปทำงานไปเก็บตังค์ไปไปเที่ยวเอากลับเมืองไทยไปเยี่ยมญาติ ลูกเยี่ยมลูกเยี่ยมเต้าจ้ะ ชีวิตไทยในต่างแดนที่เรียบง่ายไม่เลิศหรูอลังการ <laughs> อยู่แบบ พอมีพอกินสมาถะไปงานพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่ได้ผัวรวยเนาะ ก็ได้ผัวคนทำมาหากินธรรมดาไหมหรอ อยู่กันมุมุมิมิแกเอ้ย ผักชีสดสดพี่น้องจ๋าหอมหอม ใบมันดำ ซื้อมานานๆ แล้วกินไม่ทันก็ใบดำจ้ะ ใบเฉา ใบดำ ใบเน่า เวลาป้ากวางซื้อผักมา ป้ากวางจะซื้อมาทีละเยอะๆ จ้ะพี่น้อง กินเป็นอาทิตย์นะจ้ะ กว่าจะหมด เพราะร้านมันหายากแล้ว บางทีร้านมันก็ไกลเนาะจ้ะเนาะ ซื้อมาก็ซื้อมาทีเดียวหลายๆ เลย อู้ แซ่บ หมดเกลี้ยง แซ่บๆ น้ำยาแซ่บมากนะคะ ขนมจีนนี่กินทีไรก็หมดถาดจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมป้ากวางสาวไทยในต่างแดนเด้อจ้าเด้อ หากผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า